นี่ก็เป็น วิธีการทำ ไร่อ้อยอีกอย่างหนึ่งนะฮะหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จเขาก็จะมีการ เผานะครับ มีการเผาพวกเศษใบพวกอะไรเงี้ยฮะหลายคนก็คงยังไม่เคยเห็นภาพนี้กันวันนี้ก็เลยมาเก็บภาพให้ดูครับ อันนี้ก็จะมีเผาแต่ว่าก็จะมีคนคุมไฟอยู่รอบๆนะฮะ นะฮะ อันนี้ก็จะเผากันหลังเก็บเกี่ยวเสร็จนะครับเป็นการกำจัดเศษใบเพื่อ ให้ ตออ้อยเก่าได้เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ฮะ ผมว่าหลายคนก็คงยังไม่เคยเห็นนะครับก็เลยเก็บภาพมาให้ดูกันนะครับ อันนี้ก็มันเป็นวิธี ในการ กำจัดใบอ้อยนะ ไม่ได้เป็นการเผาป่าอะไรนะฮะอันนี้ก็คือไร่อ้อยครับ คนที่ทำไร่อ้อยเขาก็จะรู้กันดีฮะแต่ถ้าคนที่ไม่รู้หรือว่าอะไรเขาก็จะบอกว่าโอ้ไปเผาทำไมนะฮะ ทำลาย ชั้นบรรยากาศแต่ว่าเป็นวิถีจริงๆครับเป็นวิถีของชาวบ้าน โอเคครับ